สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับแฟลชประกายแสง NuTTy นะครับเราอยู่ในดีพีบัต NoBodyX แล้วก็ศึกดวลปีศาจครับวันนี้ไม่ต้องใช้ฟูบุกินะเจอจีน่าบูนะครับเราอยู่ฝั่งสีฟ้านะครับ แต่ว่าจีน่าบูเขาน่าจะจัดทีมมาดีจัดจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาครับตรงนี้ฮะ ขออภัยใน live stream ด้วยฮะ live stream มันค้างฮะแต่มาดูคลิปย้อนหลังแล้วกันอันนี้อัดคลิปไว้แล้วกันนะครับผมตรงนี้ไปปีบัตโอ้โหจีน่าวูดเปิดมาก่อนด้วยเกรวินครับลูกเตะวายุทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงมาตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วติด stun กันไปครับแล้วติด stun ตัวที่อะไรติด stun เฟย่าเปลวไฟครับติด stun โฮเซโฮโคโฮครับส่วนคือกลับไปกับบูมิจิจาก Goketsu ครับคุยหินถามทางกันมาครับตรงนี้แล้วก็ลูกเตะวายุสลาตันแห่งโคโนฮังอาคูเลเกรวินครับ เตะคืนกลับไปแล้วพร้อมกับอีกาซานาครับราชาลึกเปียงไป 2,600 ล้านนะโอ้โหตรงนี้ มาครับแล้วคุยยังมาตรงนี้เช่นกันครับสำหรับจีน่าวูและโฮเซโฮโคโฮครับรับแรงกระแทกแรงจัดๆนะตรงนี้ฮะรับแรงกระแทกกันไปครับแล้วก็นีกาซานายครับมาดูกันจีน่าวูเท่าไหร่ปึ๊บมา 7,980 ล้าน damage แล้วลิสกิยากากิโอ้โหป่ามาตรงนี้ติดโล่ไปดิฮะโอ้โหยุงแดงติดโล่ครับ โบลอสก็ติดโล่ครับตรงนี้โอ้โหเอาเรื่องจัดๆฮะแล้วระเบิดเพี้ยกันมา แล้วก็อีกาสนาอีกทีหนึ่งมาครับราชาตะลึก โคตรแรงแรงจัดๆติดโล่ไปเลยทีเดียวเชียวฮะเฟียเปลวไฟครับ ไปครับคมเคียวเพลิงระเบิดปาไปนะจุดๆนี้แล้วสกิยากากีปาดมาครับดาวจรวดปวดข้อไม่เข้าเลยฮะโอ้โหเฟียเปลวไฟสวนขึ้นกลับมาตรงนี้ บอกเลยว่ารุนแรงจัดๆครับติดโล่ไปแล้วสาราชาตะลึกแล้วก็ยุงแดงครับโอ้ยุงยูอาครับแผงฤทธิ์จัดๆแล้วปาดไปทีหนึ่งลบโล่ด้วยครับโอ้อยู่ตรงกลางครับระเบิดเพี้ยกันมา เอาละโลหายไปอย่างนี้ครับลูกเตะทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงครับ ไปครับส่วนคืนกลับไปตรงนี้แล้วก็ถึง turn ของราชาลึก NoBodyX ไปครับกาลซีแพ็กโตเปียงไป ไม่แรงเท่าไหร่ครับไม่ติดโล่ด้วยครับ โอ้ไม่ติดโล่ครับตรงนี้ยุงแดงครับแล้วปาดแถวข้างล่างครับที่ไม่มีอะไรเลยฮะโอ้โห ยังไงดีครับตรงนี้เจอเฟย่าเปลวไฟปาดมาอีกทีหนึ่งน่าจะไม่รอดนะ แชมป์น่าจะตกเป็นของจีน่าวูดแล้วระเบิดเพี้ยกันมาโอ้โหน่าจะติดโล่ไปอีกรอบหนึ่งแล้วสำหรับราชาไทยลึก NoBodyX ครับ ตรงนี้ศึกดวลปีศาจต้องโยงให้เขาจริงๆนะโดนสนามแดงบิดไป โอ้ยโดนอย่างนี้โดนติดโล่ไปอีก2รอบครับติดโล่ไปอีก2รอบแน่นอนครับ โอ้โหระเบิดเพี้ยโอ้โหยังไม่ติดโล่ง่ายๆครับโอ้แต่แถวหน้าติดโล่ไปหมดแล้วครับ โอ้ราชาใจลึกยังไม่ติดโล่ที่2นะแต่ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะตรงนี้ระเบิดกันมาเพี้ยกันมาไปครับโอเซโฮโฮเปิดระเบิดถล่มดวงดาวล้างจักรวาลพิฆาตดวงตาถล่มดวงดาวล้างปฐพีครับ ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยโดนลูนดาบครับลูนดาบไม่มีอะไรเลยฮะโอ้โห หมุนนะครับ ในไลฟ์หมุนครับแต่เดี๋ยวอัดคลิปย้อนหลังให้ดูครับ ตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันมา และเข้าสู่ turn ที่2ครับเกรวินครับลูกเตะทอร์นาโดโหใหญ่จริง ตอนเปิดคลิปลื่นมากแต่พอเข้า PVP แล้วหมุนเลยโอ้น่าจะเป็นที่แอนิเมชันครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องลองไปปรับใหม่ดูครับ ตรงนี้ขออภัยด้วยฮะเดี๋ยวอัดคลิปให้ดูครับ โอเซโฮโคโฮครับ ปืนใหญ่คำรามถล่มดวงดาวล้างจักรพาลพิฆาตดวงตามาตรงนี้โอ้โหโรนีกาสนายติดโล่แน่นอนตรงนี้เป้งมาโอ้14,000 14,000พร้อมกับยุงแดงป่าดิโอ้โหไม่ไหวหรือเปล่าครับ โอ้โหลูกเตะทอร์นาโดครับ14,000หรือ1,400วะคอมเมนต์กันมาทีฮะ โอ้โหโดนกาแล็กซี่แพ็กโตอีกทีหนึ่งโอ้โหโดนยำอยู่ฝ่ายเดียวตรงนี้ ติดโล่ทุกตัว ไปครับเฟย่าเปลไฟครับ ปาดไป เอาละติดระเบิดเพียครับ แล้วก็ยุงแดงครับสกิยากากิอือแน่นอนนะปาดใส่ราชาทะเลลึกครับ ตรงนี้รับแรงกระแทกยังได้อยู่ฮะ ยังได้อยู่ไปครับเกรวินลูกเตะทอร์นาโดโหใหญ่จริง เปิบไป เอาละเราต้องลุ้นแล้วฮะแล้วกินแล็กซี่แพ็กโตว่าจะติดโล่หรือเปล่าโอ้โหทำไมเบาจัด เบาจัดจริงๆ ตรงนี้ปาดไปไม่เข้าเลยฮะเฮ้ยเกวินยังหลอดเลือดคูณ11อยู่เลยฮะ โอ้โห หนักจัดเลยฮะตรงนี้ หนักจัดจริงๆฮะ เฟย่าเปลไฟปาดมาครับโอ้โหโกกิสึช่างแข็งแกร่งแล้วโดนสนามแรงบิดไปอีกครับโอ้โหหนักครับหนักเลยครับบอกนี้บอกเลยว่าหนักจัด หนักจัดจริงๆไปหวานละหนึ่งตัวครับ เฮือ ระเบิดอ้วราชาลึกไปหวานแล้วเรียบร้อยอย่างนี้ เรียบร้อยแน่นอนครับโอ้โห ไม่สามารถสู้ได้ครับตรงนี้ ยังไม่ติดโล่เลยด้วยซ้ำครับสำหรับฝั่งจีน่าวูดครับ ปาไปครับคุยหินถามทางกันไป อาฮือ และเข้าสู่ turn ที่3ครับแน่นอนว่าโดนแน่นอนจังหวะนี้โดนแน่นอนบรึบมา ลูกเตะทอร์นาโดปาดไป แล้วก็เฟย่าเปลไฟครับคุมเขี้ยวเพลิงระเบิดแล้วปาดมา โอ้ One Punch Man ไม่มีระดับ LR หรอครับถ้ามีจะเป็นยังไงครับเนี่ย ต้องมี UR บวกก่อนครับ UR บวกแล้วค่อยไป LR ครับต้องรอซีซั่น3ครับตรงนี้โอ้เซโฮโคโฮกันมาครับ เราโดนกาซีแพ็กโตจะจบเลยหรือเปล่าไปยังมา ลงไปนอนซึกิยากาเกปาดมาตอนนี้ต้องลุ้น Goketsu แล้วล่ะว่าจะยืนได้กี่ turn นะ ลูกเตะทอร์นาโดครับและส่วนใหญ่ฝั่งปีศาจนี่แพ้จีน่าวูดเป็นเรื่องปกตินะโอ้โหแล้วไปหวันครับ นี่กาซานายทีหนึ่งจะไปยังมาตรงนี้โอ้ ยุงแดงติดโล่ครับ โอ้โหทำอะไรไม่ได้เลยครับตรงนี้ดาวจรวดปวดข้อไปที่ Goketsu เรื่อยๆครับ ระเบิดเพียกันมา สกิยากาเกรุมาอีกทีหนึ่ง โดนครับโดนเรื่อยๆครับ เฮือ ปาดไปตรงนี้ระเบิดเพี้ย แล้วก็คุยหินทำทางกันมาเฮือ ระเบิดเพี้ย โฮเซโฮโคโฮครับน่าจะไม่รอดแล้วฮะถ้ายุงแดงจบนี่คือจบเลยฮะแต่มาดูกันว่า Goketsu จะยืนได้นานขนาดไหนครับ โฮเซโฮโคโฮครับ ยิงคืนกลับไปตรงนี้ เอาละครับ Goketsu ครับคุยหินถามทาง ประชึบ ระเบิดเพี้ย มาครับ turn นี้ครับลูกเตะทอร์นาโดใส่ Goketsu โอ้โหตัวเราไม่มี damage แล้วฮะยุงแดงที่ปาดไม่เข้าครับ ต้องยืนถึกๆเป็นกระสอบทรายให้จีน่าวูดเล่นนะตรงนี้ turn ที่4ครับดาวจรวดปวดข้อครับ ไม่มีดี damage แล้วโอ้ เรียบร้อยฮะอย่างนี้ มาลุ้นกัน Goketsu จะยืนได้นานขนาดไหน turn ที่4เข้าไปแล้ว น่าจะเป็น10 turn หรือเปล่าฮะ โอ้แต่ Goketsu ฝั่งจีน่าวูดก็ถึกอยู่ดีครับ ผมว่าถ้ายุงแดงตายนี่อาจจะกดข้ามเลยก็ได้นะ กดข้ามเลยดีกว่านะครับผมน่าจะไม่ทนรอดูว่าตรงนี้นี่ฮะยุงแดงตายไปแล้วครับ ยุง UR nobody ไปหวานแล้ว โบล้อติดโล่ด้วยครับเดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามแล้วกันนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับจีน่าวูด้วยฮะ ได้แชมป์ศึกดวลปีศาจประจำสัปดาห์นี้ฮะโอ้โหต้องขออภัยคนในไลฟ์ด้วยครับไลฟ์หมุนติ้วๆเลยมาอัดคลิปย้อนหลังให้รับชมกันครับ โอ้โหแล้วศึกหน้าครับจะเป็นศึกดวลตัวบั๊กนะครับโอ้โหตรงนี้ฮะต้องยอมให้เขาจริงๆครับจีน่าวูดครับเดี๋ยวไปเจอกันในศึกดวลตัวบั๊กครับสำหรับวันอาทิตย์นะฮะตรงนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ